ฮัลโหล เอา Loremaster มาเก็บ quest เก็บใบฟาร์มใบนะ
Round and round, round and
ปล่อยแมวไปกัด เดี๋ยวแมวเคลียร์ให้หมด นี่โหงับทีเดียว งับทีเดียวนี่ 75,000 เมื่อกี้นะ ปล่อยแมวไปตัวเดียวก็จบแล้ว
Wipers on the bus go swish, swish,
Loremaster ดันนี้ถือว่าง่ายมากเลย
swish, swish, swish. The wipers on the bus go swish, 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 all through the town.
สัตว์เลี้ยงแพทนี้มันเก่ง มันปรับขึ้นมานะโหด
The wheels on the bus.
แต่ไม่รู้ว่าสัตว์เลี้ยงไอตัวทหารนะของกัปตันจะเก่งหรือเปล่า
The wheels on the bus.
แล้วเราเจอ monster ก็จะ ฝาก เดี๋ยวเอาไอ้นี่เอาแมวไปฝากก่อน เดี๋ยวแมวไปฝากไป <laughs> สั่งให้มันโจมตีแพะไปแล้ว กัดเดี๋ยวกัดปุ๊บเดี๋ยวมันจะโดนแพะลุม แล้วเดี๋ยวแมวมันก็จะสวนนะสวนไปเรื่อยจนฆ่าทั้งกองอ่ะ ส่วนเราก็ง่ายๆเดินเก็บดอกไม้ นี่ดูแมวดูแมวนะมีครึ่งหลอดแล้วนะ ดูมันจะฆ่าหมดกองไหม หมดแล้ว มันจะหมดแล้วล่ะ เนี่ยหมดกองแล้ว วิ่งกลับมาแล้ว <laughs> กองนั้นน่าจะมีประมาณ4ตัว แม่งโคตรโหด เนี่ยตายหมดเลยอะ เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะ ความจริงเราไม่ต้องใส่ชุดเกราะยังได้เลยนะ แม่งเอาแมวกัดอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรเดินตาม
The wheels on the bus go round and round, round and round, round
ชิลเหลือเกิน
The wheels on the bus go round and round,
ไปพวกพึ่งทั้งหลาย แหมถ้ามันส่งแบบส่งแมวไปตามผึ้งได้ก็จะดีนะให้แมวไปคุ้มครองผึ้ง จะได้ไปทำเฟสไปเราก็จะได้เดินไปเรื่อยอย่างนี้
Wipers on the bus go swish, swish, swish,
ไป
swish, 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 swish. The wipers on the bus go swish,
เดี๋ยวแมวงับ นี่ไงเราสะดุ้งเลยล่ะ แมวงับไปทีนี้หันพับ เกรียมนะ
The wheels on the bus.
สบายเฉิบ แมว สายนี่นะสายแบบรอบแทงอะแมว จะซ่อนตัวตลอด แล้วช็อตแรกที่มันโผล่มันจะจิ้มแรงมาก ให้แมวจัดการ อย่างไรวะ กัดตายหมด ไปแมวลุยหมด 5ละ6ละ แมว นี่แมวโหดจัด แมวมันโหดจัด 9วะขาดอีกใบหนึ่ง นี่ดูแมวดูแมว งับทีสะดุ้ง ปัก เอาเลยเอาให้แมวลุยเลยแหละ เอา ชนะแมวก็เก่ง <laughs> ดูมันจะชนะแมวไหม โอ้อันนี้ดีนี่หว่า ดีแมวจัดการไปครับ เดี๋ยวเราใส่ ตัวนี้ ไม่เงายิงเข้าไปวิไม่ตาย ต้องซ้ำอีกดอกหนึ่ง กัดมันกัดมันแมวแมวกัดมันเฮ้ยแมวจะล่วงหรอวะ แมวไม่ล่วงหรอกแมวเก่ง เรื่อยๆเหลือนิดเดียวก็กัดตาย เอ้ยเหลือตัวหนึ่งพี่ แมวไม่กัดให้ตายหรอพี่แมว มันขาดนิดนึงอะพี่ นั่นแหละ เฮ้ยเดี๋ยวกดเข้าไปกดธงก่อน กดธงกดธง We ready. Bye. We are ready to continue. เดี๋ยวส่ง เราไปกัดแพะดำดีกว่า แพะดำ ป้าโอ้ครึ่งหลอด แพะดำนี่ เราไปครึ่งหลอด ต่อเลยงับมัน นี่ครึ่งหลอด ดีมากพี่น้อง แมว กัดแพะดำกัดแพะดำ เราช่วยสมทบทุน สร้างตึกนี่ เสร็จแล้ว
The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round,
ยัง มายังมายัง
through the town.
โอเคไป ให้พี่แมวลุยเลยนะ เอาตัวเขาใหญ่นะพี่แมวนะ อ้าวแม่งกัดตายไปเลยว่ะ กัดทีเดียวไปเลยนะ
Swish, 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 swish. The wipers on the bus go
เอาตัวนู้นตัวนู้น
swish, swish,
แพะดำแพะดำ
all through the town.
บึ้ม เฮ้ยตายแล้ว แมวมันกัดเร็วกัดแรงมาก บึ้ม อ้าวเฮ้ยไม่ตาย ตายดิ
The wheels on the bus.
ชึบ อุ๊ยแม่งโดนเฟีย อะไรครับ นี่เดี๋ยวยิงช่วยนี่เสริมไป
Beep, beep, beep.
เสริมไปหน่อยสิ
Beep, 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 beep.
ร้อย
Horn on the bus goes beep, beep, beep,
จัดบอสหน่อยจัดบอส
town.
สุด โอ้กัดทีครึ่งหลอดเลย
The wheels on the bus.
บอสโดนแมวกัด โหดจัดไว้แมวนี่โหดจัด รู้สึกสบายมาก เหมือนเล่นครึ่งหนึ่งแมวแม่งฆ่าอีกครึ่งหนึ่ง
The people on the bus go up and down, up and down, up and down. The people on the bus go up and down, all through the town.
ถ้าไปทั้งแก๊งก็เนี่ยแมว6ตัวนะมันแน่เลย เรียกแมวมา6ตัวกัดกันปุ๊บปับปุ๊บปับเลย <laughs> สงสัยจะมันแบบ แมว6ตัวเนี่ยมันแน่
The wheels on the bus go round and
น่าลองเลยนะรอบัตเตอร์6คนลงมาอย่างเงี้ย
round and round. The wheels on the bus go
เมื่อกี้ดอกไม้ครบปะวะ ครบนะ
through the town.
หมดละ แลกเลยดีวะ ชุดก็แลกไปแล้วนะเดี๋ยวแลกนี่ดีกว่าแลกไอ้ outfit ไอ้เนี่ยม้าแหละ
The wipers on the bus go swish, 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 swish,
ไม่รู้แลกเลยดีแลก outfit ม้าแล้วกัน
swish, swish. The wipers on the bus go swish, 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 all through the town.
Outfit ม้าฮะ นี่ไง
The wheels on the bus.
ได้ไปมีกี่ชิ้นมาเนี่ย1 2 3 4 5 5ชิ้นใช่ไหม5ชิ้น โอ้ยมี25ประมาณชิ้นแม่ง25อันนี้40 40บวกกับอีก50ต้องใช้90ทั้งหมด90เหรียญไอ้90ใบ
On the bus goes beep,
พอป่าวะ
beep,
แลกไปก่อนแล้วกัน ได้90ใบนะ โอเคครับ มาสเตอร์ก็ patch นี้นี่น่าจะมีคนเล่นเยอะนะเพราะว่ามันปรับให้สัตว์เลี้ยงมันโหด กัดตายหมดเลยสัตว์เลี้ยง